สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพรนะคะ ในวิชาทักษะชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนกับครูหลายท่านเลย สนุกไหมคะ และช่วงนี้เด็กๆคงจะอยู่ที่บ้านกัน ขณะวิ่งอยู่ในบ้านระวังชนขอบโต๊ะกับเก้าอี้ด้วยนะคะ และถ้าเด็กๆวิ่งเร็วจนเกินไป อาจจะทำให้ลื่นล้มค่ะ และเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ และในวันนี้นะคะครูพรก็จะชวนเด็กๆมาทบทวนชื่อสีต่างๆ โดยครูพรจะมีรูปภาพ แล้วให้เด็กๆตามหาสีพร้อมกับครูพรค่ะ เริ่มจากสีแดงนะคะ ซ่อนอยู่ตรงไหนนะคะ ใช่แล้วค่ะ เสื้อและหมวกของเด็กผู้ชายที่เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปสีเหลืองค่ะ อยู่ตรงไหนคะ อ๋อ เสื้อและหมวกของเด็กผู้หญิงที่ถือไอศครีมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สีชมพูค่ะ อยู่ตรงไหนอีกนะคะ ใช่แล้วค่ะ ชุดเด็กผู้หญิงที่ถือขวดน้ำเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วสีเขียวล่ะคะเด็กๆอยู่ตรงไหนเอ่ย ครูพรมองเห็นเยอะแยะเลยค่ะ นั่นไงคะ ต้นไม้นั่นเองที่มีสีเขียวค่ะ มาต่อกันด้วยสีส้มเลยค่ะเด็กๆ อยู่ตรงไหนกันคะ ครูพรหาไม่เจอเลยค่ะ อ๋อ เด็กผู้ชายที่ยืนข้างรถจักรยานนั่นเองค่ะ และสีฟ้าล่ะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รองเท้าเด็กผู้หญิงที่สวมชุดสีชมพูนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สีม่วงค่ะ เด็กๆช่วยกันหาหน่อยนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้หญิงที่ถักเปียค่ะ ต่อไปค่ะ สีเทาซ่อนอยู่ตรงไหนคะ นั่นไงคะ เจ้ากระต่ายน้อยมีสีเทานั่นเองค่ะ สีขาวล่ะคะอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ รั้วนั่นเองค่ะ ที่มีสีขาวค่ะ ส่วนสีดำล่ะคะอยู่ตรงไหนนะ ครูพรหาไม่เจอจริงๆค่ะ นั่นไงคะ กางเกงของเด็กผู้ชายที่กำลังกระโดดอยู่นั่นเองค่ะ โอ้โห เด็กๆหาสีต่างๆเจอแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูพรมีสีใหม่มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักค่ะ นั่นก็คือ brown สีน้ำตาล สีจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆรู้จักสีน้ำตาลแล้ว มาช่วยครูพรหาในรูปภาพหน่อยค่ะ ว่ามีสิ่งอะไรที่เป็นสีน้ำตาลกันค่ะ อยู่ตรงไหนนะ หากันเจอหรือยังเอ่ย นั่นไงคะ น้องสุนัขหลายตัวเลยค่ะ ที่มีสีน้ำตาลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ดูรูปภาพสวยๆ และทบทวนชื่อสีต่างๆ สนุกกันไหมคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูดาวจะชวนเด็กๆมาทบทวนตัวเลขกันนะคะ โดยที่จะให้เด็กๆบอกชื่อตัวเลขแต่ละตัวกันค่ะ เรามาเริ่มจากเลขตัวที่1กันเลยนะคะ เลขอะไรเอ่ยที่มีหลังคาค่ะ ถูกต้องค่ะ เลข5นั่นเองค่ะ และตัวต่อไปล่ะคะ เลขที่มีโค้ง2โค้ง ใช่แล้วค่ะ เลข3นั่นเอง และตัวต่อไปล่ะคะ เลขที่เหมือนตะขอ เลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เลข1นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เลขที่เหมือนคอห่านค่ะ ใช่แล้วค่ะ เลข2นั่นเองค่ะ และตัวสุดท้าย เลขอะไรคะที่เหมือนเก้าอี้ ถูกต้องค่ะ เลข4นั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนตอบได้ถูกต้อง ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ครูณชาได้ทบทวนพยัญชนะไทยให้เด็กๆไปแล้ว จำได้ไหมคะว่ามีพยัญชนะอะไรบ้าง เราไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ ซอโซ่ ชอเชอ ต่อไปเราไปรู้จักพยัญชนะ ก็คือ ยอหญิง ออกเสียงแบบนี้ค่ะ ยอหญิง หญิงหรือผู้หญิงก็คือ คุณแม่ คุณย่า คุณยาย และครูพรหรือครูดาว ก็เป็นผู้หญิงเช่นกันค่ะ ต่อไปเราไปทบทวนอักษรภาษาอังกฤษกับครูพรกันนะคะ
ตอนนี้เรามาทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษกันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ มีตัวอักษรดังนี้ค่ะ มี A B C D E F G H เอ๊ะ แล้วตัวต่อไปล่ะคะ คืออะไรนะ แต่ก็คือตัว I นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปรู้จักคำศัพท์ที่มีตัว I เป็นเสียงต้นกันค่ะ เริ่มจากคำแรกค่ะ ink แปลว่าน้ำหมึกค่ะ คำที่สองค่ะ ice แปลว่าน้ำแข็งค่ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ ใส่เข้าไปในแก้วแล้วเติมน้ำหวานเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ และคำที่สามค่ะ ice cream แปลว่าไอศครีมนั่นเองค่ะ ใครเคยทานบ้างคะยกมือขึ้น มีหลายรสเลยค่ะเด็กๆอร่อยชื่นใจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การออกเสียงคำแต่ละคำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ได้ทบทวนชื่อสีต่างๆ และรู้จักชื่อสีใหม่ด้วยสนุกไหมคะ อีกทั้งได้ฝึกการอ่านตัวเลข รู้จักพยัญชนะไทย ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เป็นยังไงคะไม่ยากเลย ก่อนจากกันไปวันนี้เด็กๆทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะ และที่สำคัญต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ครูพรลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ